ถ้าติดตามสถานการณ์น้ำท่วมทางฝั่งตะวันออกนะครับจะทราบได้เลยนะครับว่าวันนี้ดูเหมือนว่าที่จังหวัดปราจีนบุรีและที่จังหวัดฉะเชิงเทรานั้นสถานการณ์น่าจะดูหนักขึ้นนะครับเพราะว่าทั้งประตูระบายน้ำที่พังเอ่ย
ครับ
กระสอบทรายแนวกั้นน้ำต่างๆรวมถึงถนนหนทางที่ระดับน้ำยังคงเพิ่มมากสูงขึ้นนะครับก็ถือว่าหลายๆอำเภอนั้นยังคงวิกฤตกันทีเดียวนะครับสำหรับที่ปราจีนและที่จังหวัดฉะเชิงเทราด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันนะครับสำหรับการวิเคราะห์สถานการณ์น้ำในวันนี้นะครับยังคงพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.คมสัน มาลีสีนะครับรองคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ประเมินทางฝั่งตะวันออกยังไงบ้างครับเพราะว่าดูวันนี้เหมือนว่าสถานการณ์น่าจะรุนแรงขึ้นไหมครับ
ครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยปริมาณฝนนะครับตอนนี้เนี่ยต้องถือว่าฝั่งตะวันออกเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยก็คือลดน้อยลงไปมากแล้วนะครับ
ฮะ ครับ
ครับ
ก็คือร่องฝนตอนนี้ มันถูกดันออกไปนะครับในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยมันเป็นปริมาณน้ำค้างเก่านะครับที่แต่มันมีส่วนหนึ่งนะครับที่สระแก้วเนี่ยมันก็ตีกลับลงมานะครับที่ตรงทางกบินนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ที่ศรีมหาโพธิ์นะฮะจะเห็นได้ว่าปริมาณน้ำเนี่ยก็กลับมาเพิ่มขึ้นนะฮะบริเวณตั้งแต่ศรีมโหโพธิ์ศรีนะครับศรีมหาโพธิ์นะครับแล้วก็ไปศรีมโหสถนะครับแล้วก็ไป
อืม อืม
ครับ
บ้านสร้างนะครับกลับปริมาณน้ำกลับไปเติมพื้นที่ด้านบนนะครับในส่วนของฝั่งตะวันออกนะครับ
ครับ
ครับ
ครับอาจารย์บอกว่าน้ำมันตีกลับแสดงว่ามันมีทางตันเหรอครับหรือว่ามันไปไม่ได้ตามเส้นทางที่มันจะต้องไปมันเลยตีกลับมา
ปกติมันมีส่วนหนึ่งนะฮะที่น้ำตรงฝั่งตะวันออกนะครับมันจะ
ครับ ฮะ
ไหลเข้าไปยังประเทศเพื่อนบ้านของเรานะฮะ
ครับ
อ๋อ
แต่ตอนนี้เนี่ยก็คือน้ำ
ครับ
ตรงเพื่อนบ้านมันก็เยอะมันก็เลยเหมือนกับว่าย้อนกลับมาเข้ามาในส่วนของทางบ้านเรานะครับ
ทางคลองพรมโหดใช่ไหมฮะ ใช่เพราะว่าสถานการณ์ฮะ
ก็คือ น้ำส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็เลยย้อนกลับมาครับ
ครับเพราะว่าถ้าติดตามข่าวคือสถานการณ์ที่ทางกัมพูชาเขาก็ยังหนักอยู่แล้วก็ดูเหมือนว่าความเสียหายนี่ก็ไม่แพ้กับบ้านเราเลยเพราะฉะนั้นแสดงว่าตอนนี้ปริมาณน้ำที่มันตีกลับมานี่ก็ยังคงไหลลงมาสมทบที่กบินทร์บุรีหรือเปล่าฮะ
ครับก็จะ ไหลผ่านมาทางกบินทร์บุรีเดี๋ยวก็ไหลผ่านมาทางปราจีนนะครับ
ครับ
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าณตอนนี้เนี่ยร่องมรสุมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็มาถึงตอนนี้เนี่ยก็จะลดลงไปเยอะแล้วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้เนี่ยก็เหลือปริมาณน้ำที่ค้างอยู่ซึ่งก็จะทำให้พื้นที่ด้านบนเนี่ยนะครับก็ยังระดับน้ำยังทรงอยู่นะฮะระดับน้ำก็ค่อยๆลดนะฮะแต่ไม่ได้ลดฮวบฮาบเพราะว่าบางปะกงเนี่ยนะครับเนื่องจากบางปะกงการไหลของน้ำลงสู่ทะเลเนี่ยนะครับจะค่อนข้างยากนิดหนึ่งเพราะว่าแม่น้ำบางปะกงนี่คดเคี้ยวเยอะตรงบริเวณใกล้ๆที่จะออกทะเลนะครับ
อืม
ครับ
ครับอาจารย์ครับมีนักวิชาการนะเขาออกมาเสนอแบบนี้ครับบอกว่าถ้าแม่น้ำบางปะกงเนี่ยมันคดเคี้ยวเลี้ยวลดเหลือเกินน้ำมันไปได้ยากเนี่ยก็มีอีกเส้นทางหนึ่งครับทางคลองสุขุมวิทสายเก่าแล้วก็มีคลองร้อยคิวรวมถึงเรื่องของคลองสำโรงด้วยน่าจะช่วยเรื่องของการระบายน้ำทางฝั่งตะวันออกด้วยเหมือนกันอาจารย์มองเหมือนกับนักวิชาการคุณอุเทนชาติพินโยไหมครับ
ต้องบอกว่าถ้ามีการดันน้ำนะครับที่ทางมีการพูดกันเนี่ยหมายถึงว่าเขาจะดันน้ำผ่านมาสองคลองหลักที่
ฮะ
มันผ่านมาจากกรุงเทพไปยังบางปะกงนะฮะก็คือ
ครับ ครับ
คลองแสนแสบกับคลองประเวศนะครับเพราะฉะนั้น
ฮะ
ครับ
ถ้าน้ำเนี่ยถูกดันมาทางคลองแสนแสบกับคลองประเวศเนี่ยพื้นที่คลองแสนแสบนะฮะที่ราบลุ่มตรงนั้นเนี่ยก็จะ น้ำเนี่ยก็จะเต็มพื้นที่เขาหมดเลยเพราะว่า
ฮะ
อืม
พื้นที่นั้นเนี่ยนะครับเวลาจะดันน้ำฝั่งนั้นแล้วเข้ามาที่กรุงเทพได้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดันมาแล้วให้กรุงเทพช่วยเนี่ยก็คงช่วยได้ในระดับหนึ่งระดับธรรมดาแต่ถ้า
ครับ
ครับ
อัตราการไหลของน้ำแบบนี้เนี่ยให้เราช่วยไปในสเกลนั้นเนี่ยช่วยได้แค่ระดับเดียวนะฮะไม่อย่างนั้นในกรุงเทพก็จะมีปัญหาที่มีผลกระทบมากนะครับ
ครับ
ครับทีนี้น้ำที่มันเยอะเหลือเกินในช่วงนี้อาจารย์ครับนอกจากวิธีการที่มีการเสนอกันมาแล้วครับหรือว่าการปล่อยให้เป็นธรรมชาติก็ดีหรือการที่ทางจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยเขาก็มีเครื่องผลักดันน้ำอยู่ซึ่งแน่นอนอาจารย์เคยบอกว่ามันเป็นจิตวิทยาเท่านั้นแหละมันไม่สามารถที่จะช่วยระบายได้พอจะมีแนวทางหรือว่าจะมีทางไหนไหมครับที่จะช่วยเรื่องของการผันน้ำที่จะสามารถที่จะให้ไปออกบางปะกงไปออกอ่าวไทยได้โดยเร็วเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยครับ
ครับก็คือในระบบตอนนี้นะฮะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นวิกฤตของ
ครับ
ทางตะวันออกนะครับที่ปริมาณน้ำในส่วนของ
ครับ
บางปะกงนะครับมากเดี๋ยวมันก็จะเริ่มกระทบต่อพื้นที่ฉะเชิงเทรานะครับแล้วก็
ครับ
พื้นที่ด้านล่างที่บอกว่าที่ผมบอกว่าไม่สามารถดันออกมาทางแสนแสบกับในส่วนของทาง ที่เราเรียกว่า ประเวศนะฮะเพราะว่าการดันน้ำมาทางฝั่งนี้เนี่ยเนื่องจากมันมีประตูน้ำนะครับ
ครับ
ประตูน้ำตัวนี้กั้นอยู่ซึ่งวิธีการดันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันต้องตอนนี้เนี่ยระดับน้ำพื้นที่เนี่ยมันก็จะปิ่มประตูแล้วมันต้องใช้สูบข้ามหรือไม่งั้นเนี่ยต้องให้น้ำมันล้นเพราะฉะนั้นคนบริเวณแถบ ในส่วนของพื้นที่ราบระหว่างบางปะกงกับกรุงเทพนะฮะพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่ต่ำถ้าน้ำผ่านเข้ามาปุ๊บเนี่ยพื้นที่ตรงนั้นก็จะต้องเป็นแอ่งรับน้ำอย่างใหญ่ก็ต้องแจ้งให้ประชาชนทราบและดีไม่ดีก็คือมันก็มีความเป็นไปได้ที่น้ำจะล้นบางปะกงแล้วก็ลามเข้ามาจากแอ่งนั้นแล้วก็จะดันเข้ามานะครับผ่านลงรอยต่อเข้ามาในส่วนของกรุงเทพมหานครแต่จุดที่จะเข้ากรุงเทพเนี่ยคงเข้าได้อย่างช้าๆมันเข้าไม่ง่ายนะครับ
ฮะ ครับ อืมครับถ้าจะเปรียบเทียบปริมาณน้ำณขณะนี้ครับที่อยู่ในพื้นที่ทางฝั่งตะวันออกทั้งหมดเนี่ยมันมีปริมาณมากน้อยขนาดไหนครับและตอนนี้เนี่ยช่วงของกลางน้ำมันไปอยู่ตรงจังหวัดไหนยังไงแล้วและพื้นที่ท้ายน้ำที่จะต้องเตรียมรับผลกระทบจากนี้เนี่ยจะไปอยู่ตรงบริเวณส่วนไหนของทางทั้งปราจีนและฉะเชิงเทราครับ
ครับ
ครับก็คือตอนนี้เนี่ยต้นน้ำส่วนหนึ่งนะครับ ก็ถ้าบอกว่าก็เริ่มต้นน้ำเพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยก็เกิดขึ้นมา พอสมควรแล้วนะฮะตั้งแต่เมื่อ
ครับ
กลางเดือนที่แล้วนะครับ ต้นน้ำเนี่ยเขาก็ดันผ่านออกมาถึงผ่านฉะเชิงเทราผ่านออกมาส่วนหนึ่งเนี่ยก็คงจะมีการไหลออกทะเลไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยในช่วงนี้เนี่ยมันมีกรณีของน้ำทะเลหนุนมันก็จะดันกลับไป
ครับ
ครับ
นะฮะ
อืม
ในหลักการก็คือจะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นช่วงจริงๆเลยเนี่ยในส่วนของ ตัวกลางน้ำนะครับกลางน้ำเนี่ยยังอยู่เหนือฉะเชิงเทราขึ้นไป นะครับ ส่วนปลายน้ำเนี่ยอย่างที่เราเห็นบอกว่ามันมีการเติมมาตลอดนะฮะในส่วนของ
ครับ
ครับ
ทางกบินทร์บุรีกับทางปราจีน มันกลายมาเป็นปลายน้ำเนี่ยปกติเนี่ยมันควรจะลงไป ลึกจริงๆมันควรจะลงไปบ้านสร้างแล้วเลยไปแล้ว แต่ตอนนี้มันกลับมา
อืมครับ
บนในส่วนของกบินกับปราจีนอยู่นะฮะก็คือยังไม่ได้พ้นนะฮะในส่วนตรงนี้อยู่ดีนะครับ
ครับ
ครับก็ยังคงประเมินสถานการณ์ตามเดิมว่าน่าจะสักต้นเดือนพฤศจิกายนนะน่าจะคลี่คลายครับอาจารย์ครับ
ครับก็น่าจะลักษณะจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรคมสัน
ครับสวัสดีครับ
มาลีสีนะครับ
อืม
รองคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับก็เป็นประจำทุกวันนะครับก็จะมาวิเคราะห์สถานการณ์น้ำกันครับ
ครับ
ครับ